ตอนนี้ยามแลง ให้หลานชายน้อยสองคนซอยเก็บบักพริก จะได้ไปขายในหมู่บ้าน ได้เงินค่าขนมไปโรงเรียน บักพริกปลอดสารพิษครับ ใส่ปุ๋ยขี้เป็ด ปุ๋ยขี้เป็ด แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่งเฮ็ดเอง เพราะว่าในสวนมีต้นกล้วยหลาย แล้วก็กันแมลงด้วยน้ำส้มควันไม้ เฮาเผาถ่าน แล้วเฮาก็ได้น้ำส้มควันไม้ เป็นกำไรสองเท่า ฉีดพ่นแล้วพริกจิดกมากเลยครับ สนใจอยากเก็บพริกเองกับหลานๆ สองคน เชิญมาที่เก็บเองที่หูเหล็กฟาร์มเด้อครับผม บ้านขามเปี้ย ซอยข้างปั๊มแก๊ส NGV หลังสวนอาหารคานบุญครับ ขอบคุณครับ